ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mario X Motor นะครับผมได้แล้วครับผม Honda City หนึ่งจุดห้า S นะครับผมปี สองพันสิบสี่ นะครับผมใครได้เอามาอย่าเพิ่งกดผ่านนะครับมาดูกัน
I think you should. I mean, I really think you should. Yeah. Aren't you glad to meet me?
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ มาริโอ้มอเตอร์ รถสวยระดับที่หนึ่งนะครับผมวันนี้อยู่กับม่อนเช่นเคยครับและด้านหลังของผมนะครับตามต้นคลิปเลยนะครับเป็น Honda City นะครับผมเครื่อง หนึ่งจุดห้า S นะครับผมตัวนี้เป็นปี สิบสี่ สภาพดีมากครับคันนี้ที่เข้ามานะครับแล้วก็มีการตกแต่งมาให้ครบเลยนะครับสปอยเลอร์นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวสเกิร์ตรอบคันพร้อมนะครับผมล้อแม็กนะครับผมตัวท็อปมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีรุ่นย่อยนะครับผมอีกประมาณ ห้าถึงหก รุ่นนะอันนี้จะเป็นตัว S นะครับแล้วก็ตัวล้อเขาเนี่ยก็จะมีเฉพาะในรุ่นตัว เอส วี เท่านั้นครับอันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กนะครับผมของตัว เอส วี นะครับ ด้านหน้านะครับผม จัดทรงมานะครับผมสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ด้านหน้าเป็นไฟนะครับผมตัวโคมไฟเนี่ยใสนะครับผมปี สิบสี่ นะครับรถผ่านมา เจ็ดแปด ปีแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะครับมีตัว multi-reflector นะครับเป็นหลอดไฟสูงนะครับผมไฟอ่าไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผมพร้อมกับในส่วนของตัวไฟตัดหมอก ที่มีมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านกระจังหน้าเนี่ยก็เป็นในส่วนของตัวอ่าโครเมียมนะครับผมและตัวนี้เนี่ยจะเป็นอ่าสีนะครับผมอันนี้เรียกว่าอ่าจริงๆก็เป็นสีเทานะครับผมเป็นสีเทาตัดกับสีตัวรถนะครับผมที่เป็นเทากันก็ค่อนข้างที่จะดูโดดเด่นแล้วก็เน้นตัวสัญลักษณ์ได้ดีมากๆเลยนะครับผมตัวสเกิร์ตเนี่ยเขาก็ มีติดมาให้ด้วยนะติดยางอะไรมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับตกแต่งเสริมเพิ่มนะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงล้อกันบ้าง ในส่วนของ ด้านล้อนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็น ยางของ Bridgestone นะครับผมแล้วก็ตัวล้อนะครับถ้าจากที่ผมดูแล้วนะครับน่าจะเป็นขนาด สิบหก นะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คนิดนึงนะฮะ อ่ะขออภัยนิดนึงนะครับเป็นขนาด สิบห้า นิ้วนะครับผมรัดด้วยยาง หนึ่งเก้าห้าทับหกสิบ นะครับดอกยางเยอะปีน่าจะปีใหม่นิดนึงนะอ่ะปี สิบเก้า นะครับยางปี สิบเก้า นะครับผมเป็นแม็กของ Honda เลยนะครับอันนี้ก็ถือว่าให้มาครบเลยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มนะครับขึ้นมานิดนึงก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับผมมีไฟเลี้ยวให้นะครับจุดนี้นะครับ ด้านข้างนะครับผมอ่าก็จะเป็นคล้ายๆกับพวก Honda Civic นะครับตัวตัวนี้นะอ่าปกติของ Civic เขาก็จะมีตัวไฟเลี้ยวมาให้แต่นี้ก็จะเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าไม่มีไฟเลี้ยวมาให้นะครับ อ่ะด้านบนนะครับคิ้วกันศาสตร์นะครับอ่ามีเขียนไว้เลยนะครับผมว่าเป็น City นะครับนี่นะครับก็คือเป็นของที่ติดมาจากโรงงานนั่นเองครับมีในส่วนของตัวกันขโมยให้ด้วยนะครับกุญแจนะครับเป็นแบบอ่ารีโมทนะครับปลดล็อกนะครับ ที่จับนะครับผมตัวนี้ไม่มีที่ติดมาให้เนาะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถไปเลยนะครับกุญแจก็สามารถใช้ไขได้ ล็อกได้นะครับ ปลดล็อกนะครับอ่ะนะครับเปิดได้ปกติเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ตามมานะครับผมด้านหลังครับด้านหลังเขาค่อนข้างที่จะสวยนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของ City ปีนี้มากๆนะครับตัวนี้นะครับผม ดูด้านหลังเลยใหญ่มากนะครับพอมีตัว อ่าตัวสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยก็ทำให้รถดูโหลดไปอีกนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยสองจุดนะครับเซ็นเซอร์นะครับ แล้วก็ไปอ่าไฟด้านหลังนะครับจะตัดตั้งแต่ด้านข้างของตัวรถมาเลยนะครับยาวมานะครับยาวมาเลยนะครับนี่ สวยมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดู อ่ะเดี๋ยวด้านหลังนะครับก็กดรีโมทค้างนะครับเปิดได้นะครับสะดวกสบายนะครับตัวนี้ผมต้องบอกก่อนว่าใครที่จะซื้อรถคันนี้นะ สบายใจได้ครับเพราะประหยัดน้ำมันจริงๆครับคันนี้ด้านหลังครับมีการติดแก๊สมาให้ด้วยนะครับและเป็นการติดแก๊สนะครับผม ซี เอ็น จี ครับเป็นแก๊สโรงงานนะครับอันนี้เป็นแก๊สโรงงานเลยนะครับมีวันที่อะไรเรียบร้อยนะครับ ถังแก๊สสภาพใหม่เลยเนาะอันนี้คือดูดีเลยนะครับแล้วก็มีในส่วนของยางอะไหล่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงนะครับนี่มีกล้องหลังให้ด้วยนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่ามีกล้องหลังน้ำติดตรงไหนเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับในปีนี้จริงๆอ่ะมันไม่มีนะกล้องหลังอ่ะอ่ะนะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเราเนี่ยของคันนี้นะครับจะมีการทำความสะอาดมาให้ด้วยแล้วก็มีการฉีดพวกสารกันสนิมมาให้ด้วยเนาะนะฮะก็จะช่วยให้ลูกค้าอุ่นใจได้มากยิ่งขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเม็ดอาร์คนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดสองประตูเลยนะครับเม็ดอาร์คนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูด้านนี้เนาะอ่ะด้านนี้ก่อนเลยเม็ดอาร์คครับนี่ครับ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับไม่มีตัดต่อนะครับคันนี้ อ่ะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้ามาถอดดูได้เนาะอ๋ออันนี้เป็นสายไฟที่เขาน่าจะต่อในส่วนของตัวกล้องหลังนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บไว้นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้ช่างมาเก็บงานเพิ่มนะครับสำหรับพวกอ่ะเล็กๆน้อยๆทำความสะอาดนะครับ อ่ะ นะครับ โอเคเลยนะครับ อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าด้านในนะครับก่อนเข้าด้านในเดี๋ยวผมให้ดูแผงประตูเพิ่มนะครับอันนี้เนี่ยจะเปิดได้ได้สองจังหวะจังหวะแรกจะเป็นจังหวะนี้ครับอันนี้ก็จังหวะที่สองนะครับก็จะเปิดได้กว้างเพิ่มนะครับด้านในนะครับตรงนี้เนี่ยประตูจะเป็นออโต้นะครับผม นะครับแล้วก็ ตัวธรรมดาอีกสามนะครับแล้วก็มีล็อกกระจกนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าด้านในแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทรถนะครับแล้วเดี๋ยวมาชมด้านในกันครับ ด้านในนะครับ เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทรถนะครับ ก็ติดง่ายนะ ติดง่ายเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ พวงมาลัยเมื่อกี้ผมขับมาจอดไม่แข็งนะครับลื่นๆเลยพวงมาลัย power ธรรมดาแต่ ดังนะครับโอเคทีนี้ผมต้องให้ดูก่อนเพราะว่ามันค่อนข้างจะแตกต่างกับพวก Honda ทั่วไปเนาะสำหรับตรงนี้นะครับจะเป็นที่ปรับนะครับผมตัว กระจกนะครับซ้ายขวา นะครับแล้วก็ลงมาก็จะเป็นในส่วนของตัวโซนแก๊ส อ่าตัวนี้นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับคันนี้ปัดเรือนไมล์สีส้มนะครับผมเข็มแดงบอกชัดเจนนะครับผมมีตัวอนาล็อกแล้วก็มีตัวดิจิตอลแจ้งนะครับผมอันนี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหกหมื่นสี่พันกว่ากิโลเท่านั้นเองไม่เยอะเลยนะน้อยมากนะครับแล้วก็ สำหรับ ตัวนี้เนี่ยเป็นรถที่ กว้างนะครับผมกว้างจริงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตขยับปกติก่อนนะเนี่ยสำหรับผมเนี่ยขับสบายๆเลยนะครับ แล้วก็พอมองด้านหน้าเนี่ยนะครับผมก็ทัศนวิสัยกว้างขวางชัดเจนนะครับผมมองง่ายๆชิวๆเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูคอนโซลตรงข้างหน้ากันบ้าง คอนโซลนะครับผม slope จากตรงนี้ลงไปนะครับผมลึกลงไปนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ค่อยๆไล่ระดับ ไล่ระดับมานะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับมีสองตัวนะครับมีที่ด้านผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะครับ อ่ะแล้วก็สำหรับอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ผมจะต้องบอกก็คือตัวนี้เนี่ยมีช่องแอร์สี่ช่องช่องใหญ่สองแล้วก็ช่องเล็กตรงกลางแนวยาวสองนะครับมีสีเมเลเนียนตัดนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับปกติแล้วจะเป็นวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับผมแต่เขามีการติดจอมาให้เรียบร้อยนะครับจอทัชสกรีนนะครับจอทัชสกรีนนะครับนี่ น่าจะเป็นจอ Android นะครับตัวนี้นะครับอ่า นะครับใช้ได้ปกติเลยนะครับมีนำทางมีทุกอย่างแล้วที่ผมบอกว่ากล้องหลังครับเวลาเราใส่เกียร์ถอย เป็นไงชัดเจนชัดเจนเลยนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดแอร์นิดนึงนะฮะเช็คลมแอร์นิดนึง อันนี้เบอร์สามแล้วนะน่าจะได้ยินเสียงอยู่ละ อันนี้เบอร์สี่ครับ ก็ขออนุญาตเป็นเบอร์อ่าเบอร์สองแล้วกันเนาะอ่ะลงมาด้านล่างนิดนึงครับชุดแอร์นะครับผมก็เป็น manual มือหมดเลยนะครับเป็น manual มือหมดเลยแล้วก็มี เอ ซี มีอ่า front ด้านหน้านะครับเพราะว่าสำหรับตัวของ อ่า Honda เนี่ยเขาจะมีในส่วนของตัวด้านหน้าด้านหลังนะครับที่ลมแอร์จะเป่าออกมาได้เนาะลงมาด้านเกียร์นิดนึงฮะตัวเกียร์เนี่ยเป็นออโต้นะครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเป็นเกียร์ธรรมดาเลยออโต้ลูดลงมาปกตินะครับตามจังหวะนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวเบรกมือเดี๋ยวขออนุญาตดึงนิดนึงนะอันนี้ผมไม่ได้ออกแรงนะ นิ้วเดียว อ่ะนะครับไม่แข็งมากเนาะไม่แข็งมากโอเค กดลงง่ายๆครับมีที่วางโทรศัพท์สองจุดนะครับที่วางแก้วน้ำอีกสี่แก้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาที่เบาะกันบ้างครับ สำหรับเบาะคันนี้ครับอ่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นในปีนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวเบาะผ้านะครับอันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังมาให้แล้วนะครับนี่ก็ เกือบตัวท็อปเลยนะคือของแต่งมาตัวท็อปเลยนะครับเป็นสีครีมนะครับผมแล้วก็ด้านหลังนะครับเป็นสีครีมเช่นกันครับเบาะสภาพผมให้เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หักตรงที่มีรอยมีคราบเท่านั้นเองนะครับไม่มีรอยขาดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาด้านบนกันบ้างครับข้อเสียที่ผมเห็นตรงนี้เลยนะ นี่ครับตรงกลางไม่มีไฟ ผมงงมากเลยนะสำหรับคันนี้นะรถซิตี้ไม่มีไฟนะแต่ว่านี่ครับเขามีกระจกให้นะครับมีกระจกให้นะอันนี้ก็สบายๆไปแต่ว่าตอนคืนก็อ่ะจริงๆเราก็ต้องใช้ไฟหน่อยเนาะนะแต่ว่าไฟเขาจะมีตรงนี้ครับอันนี้เปิดใช้งานได้นะครับทั้งอ่า Open Door แล้วก็อ่า Close Door นะครับปิดประตูเปิดประตูนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของ Honda City นะครับผมตัวนี้กันนะครับสำหรับตัวนี้ครับมีการติดแก๊สอย่างที่ผมบอกไปเป็นแก๊ส ซี เอ็น จี โรงงานครับอันนี้สบายใจได้โรงงานมีการจัดมาให้เรียบร้อยครับไม่ต้องไปเดิน step อะไรเลยนะครับลูกค้าซื้อไปขับใช้งานได้เลยเติมแก๊สสบายๆครับอ่ะนะครับเดี๋ยวดูความเดิมนะครับผมน็อตฝากระโปรงนะครับ อ่าลงมาด้านข้างนะครับ ไหลไปทางด้านหน้าครับ สีดำสวยนะไม่มีรอยเลยเนี่ย นะครับ น็อตด้านขวานะครับด้านหรือว่าด้านซ้ายนะครับที่ลูกค้าดูนะครับ อ่ะ ก็สภาพโอเคนะโดยรวมโอเคเลยแล้วก็แบตก็คือใช้งานได้สตาร์ทติดง่ายๆเลยแบตปีหกสามอันนั้นใช่นะเขาเขียนหกสามนะครับ อ่ะพวกน้ำยาต่างๆนะครับ โอเคไม่กรอบนะครับอันนี้ปัดน้ำฝนก็ไม่กรอบนะครับโอเคไม่มีรอยแตกน้ำมันอ๋ออันนี้ยังไม่ได้เติมนะครับอันนี้ยังไม่ได้เติมแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะต้องให้ช่างเขาเติมเพิ่มให้แน่นอนอยู่แล้วเวลาที่ลูกค้า ออกจาก เขาเรียกอะไรออกจาก ออกจากการซื้อจากการซื้อไปหรือว่ามาซื้อรถกับเราเนี่ยก็คือเติมให้อยู่แล้ว อ่ะเดี๋ยวลงมาดูตรงนี้กันบ้างตรงนี้เป็นในส่วนของตัว เอ บี เอส นะครับผมก็ตัวช่วยกระจายแรงเบรกนะครับผมตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอ่ะหน้าดิสเบรกนะครับหน้าดิสเบรกนะครับอ่ะแต่ดูตัวนี้ ไม่มีนะครับไม่มีกระเด็นออกมาน้ำมันเครื่องโอเคนะครับ
ดูดูตรงเสียงไม่เสียงไม่ตรงนะครับ
เดี๋ยวผมใส่ ผมใส่ไม่ตรง <laughs> อ่ะนะครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยถือว่าสภาพโดยรวมดีมากๆนะครับถ้าใครดูแล้วนะครับผมยังไม่จุใจนะครับหรือว่าอยากจะมาเช็ครถด้วยตัวเองนะครับผมสามารถมาดูได้เลยนะครับผมที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับเดี๋ยวเราไปฟังราคากันครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะครับผมสวยถูกใจคุณผู้ชมหรือเปล่านะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับผมเปิดตัวอยู่เพียงแค่ สามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับผมผ่อนต่อเดือนนะครับก็ไม่แพงประมาณ หกพัน นิดๆนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อตามช่องทางที่ขึ้นตรงนี้ได้เลยนะครับมือหนึ่งนะครับผมราคามาสูงมากๆนะครับมาริโอเราเนี่ยให้ราคาที่คุ้มจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับผมมาดูในส่วนของการรับประกันกันบ้างนะครับสำหรับคันนี้มีการรับประกันให้สูงสุดนะครับผมหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรครับและมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวของเหลวที่ผมบอกไปนะครับผมเรามีการเปลี่ยนถ่ายลูกค้าตั้งแต่ออกรถไปเลยนะครับผมและก็ตามระยะ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรด้วยนะครับอันนี้ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับผมผมและทีมงานต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ดูจนถึงตรงนี้แล้วนะครับผมก็รับโปรโมชั่นพิเศษไปเลยอย่างเช่นเคยนะครับผมลดไปอีกนะครับผม สองหมื่น บาทเลยนะครับผมจากราคา สามแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทนะครับผมลดไปเลยนะครับผมเหลือเพียงแค่ สามแสนหกหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเฉพาะคนที่ดูถึงตรงนี้นะครับผมแคปหน้าจอพิมพ์ใต้คอมเมนต์คลิปนี้ได้เลยครับสวัสดีครับ